มันแม่นหยังนี่ ฮะ ไสเบิ่งดู โอ้ โอ้ ใบไม้
เอ้า
ห่ามึงเอ้ย ใบไม้หยังมาอยู่ในนี่วะ
สำรวจแล้วไปเดี๋ยวนี้ โอ้ย
กูตื่นหมด
ตื่นหยัง เร็วๆ แหน่เถาะ บ่ไหวแล้ว
โอ้ย โอ้ย ตดยังแฮงแท้เดี๋ยวนี้ โอ้ย
ยังอีก ยังอีก ฟ้าวออกไป ห้วย
แป๊บหนึ่ง
เร็วๆ มึงสงสัยหยังเดี๋ยวนี้ป๊อบ กูท้องเสียเด้เดี๋ยวนี้ เข้าใจบ่เนี่ย
อย่าฟ้าวหลายเถาะ โอ้ยเนาะ ให้หาเบิ่งขี้เกียจซะก่อนแหน่
มึงสิมาหาขี้เกียจหยังยามนี้
โอ้ย โอ้ย โอ้ยเนาะ
ฟ้าวออกไป
ตดโพดตดเหลือแท้นี่
โพดนี่ไปแล้วนั่น เร็ว
แม่นโตหยังอีกแล้วบัดนี้
อีหยังกะซ่างมันเถาะ โอ้ย
ใบไม้อีก
เออ ใบไม้นั่นละ มึงถ่าหยังดูเนี่ย
เอ้า เอ้ย โอ้ย ห่ามึงเอ้ย
ลีลาโพด
ใบไม้ยังติงได้
เนี่ย
โอ้ มันติงบ่ได้ ห่ามึงเอ้ย
โอ้ยเนาะ
กูละตื่นหมด
ฟ้าวไปแด่ บ่ไหวแล้วเนี่ย
เจ้าไปกินหยังมาล่ะนี่พ่อ ฮะ คือโพดคือเหลือแท้
ก็กินย่างบักหอยหั่นเด้
โอ้ ย่างบักหอยหวานมื้อนั่นน่ะ
เออ มื้อนั่นละ
เอ้า
ถามหยังหลายแท้เดี๋ยวนี้
มื้อนั้นคือว่าแซ่บอยู่
กินตัวแรกมันก็แซ่บอยู่ บัดตัวสองตัวสามมีแต่หอยเน่าห่ามันนี่
โอ้ย ฮู้ว่าหอยเน่าก็ยังกินอยู่ ซื้อมาตั้งหลาย
ว่าอยู่ แม่ค้าคือลดราคาให้คักแท้วะ
ถืกตั๋วซื้อหอยเน่าล่ะเจ้า เฮ้ย เฮ้ย โอ้ยเนาะ ขี้ซะไป ไปให้มันแล้วซะ
เรียบร้อย เต็มขากูเลยบาดเนี่ย